สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาสิพามากินคอหมูย่างอยู่ปากซอยวัดด่านกันนะคะ ฉ่ำๆ กันเลยนะคะ
อร่อย อร่อยอันนี้
อร่อยแบบ
<laughs> นี่เป็นคอแท้ๆ
ค่ะ เป็นคอหมูย่างแท้ๆ นะคะ
ค่ะ คอหมูย่างแท้ๆ
ตรงปกค่ะ แม่ค้าขายแต่จักโมงถึงจักโมงคะ
ยายบอกว่ายาย
บ่ายโมง
ออกบ่ายโมงเลิก
3 ทุ่มครึ่ง
3 ทุ่ม
ออกบ่ายโมงเลิก 3 ทุ่มนะคะ
จ้ะ
น้ำจิ้มรสเด็ดค่ะ
ขายเถอะค่ะ
อันนี้เป็นคอหมูย่างกันนะคะ คอหมูย่างแบบฉ่ำๆ กันเลยค่ะ นะคะ อยู่ตรงซอยวัดด่านกันนะคะ ก็สิมีแบบเป็นคอหมูย่างเลยก็ได้ เป็นน้ำตกก็ได้กันนะคะ เครื่องปรุงก็ตามที่เห็นนี่นะคะ โอ้ โอ้ โอ้ย เอาให้เห็นชัดๆ กันนะคะ สวยงามน่ารับประทานค่ะ ฉ่ำๆ จิ้มฉ่ำๆ กันนะคะ
ฉ่ำๆ นะคะ อร่อย อร่อย ร้านดัง
เป็นร้านดังแถวปากซอยกันนะคะ
ใช่